นะคะไดเมนชั่นตาเหยี่ยวค่ะ ปี 05 นะคะ แท้ๆเลย นี่ค่ะ เปิดมันทุกประตูเลย เปิดฝากระโปรงทุกประตูเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาฝนตกลงมานิดนึงนะคะ บุ๊คเซอร์วิสครบค่ะ นี่ลูกค้าเก่ารักษารถดีมาก อันนี้อยากจะบอกก่อนเลยนะคะ มือแรกมือเดียวค่ะ เก็บไว้หมดเลยลูกค้าเก่า นี่โชว์กันเลยค่ะ
รบกวนดูเอกสารนะครับ อย่าดูชุดโอเล่นะครับ
ใช่ <laughs>
เหมือนชุด
ชุดนอน <laughs> ดูได้เลย
เราสบายขึ้นทุกวันเลยครับ
<laughs> ตอนนี้โอเล่สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ มาดูกันเลยค่ะ
นี่เลย
ดูฝั่งไหนก่อน
นี่เลยชี้เลย
นี่ดูฝั่งนี้ บาร์โค้ดยังอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ บาร์โค้ดยังอยู่เลย เดิมๆเลยค่ะ นี่สติกเกอร์ก็ยังอยู่เลย
นี่
รูกลมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้
ตาสัญลักษณ์อยู่ครบ
สัญลักษณ์อยู่ครบนะคะ มก.ก็ยังอยู่ แบตเตอรี่เราจับเปลี่ยนใหม่เลย นี่เพจนะคะ
เพจเดิมสนิท
เดิมๆ สติกเกอร์ยังอยู่เลยอะยังไม่หลุดเลย
นี่ขอชี้หน่อยขอชี้หน่อยชี้หน่อยชี้
และรถ นี่ รูยังกลมอยู่เลย นี่ค่ะ ดูได้เลย แล้วรถที่เต็นท์ทุกคัน เราจับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้ว นี่ รถคันนี้ไม่มีซูรุกุยแน่นอนค่ะ ดูภายในกันก่อนเลย รอบคันเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ <coughs> เบาะหนังรักษาง่ายมาก ดูกันได้เลย ตรงปกแบบนี้ เราถ่ายกันให้เห็นชัดๆ เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะ ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ ไมล์140,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ 1,000,000% แน่นอน
ท้าพิสูจน์เลยครับ เอาเลขทะเบียนไปเช็คศูนย์ได้เลยครับ
ใช่
แล้วจะเจอข้อมูลครับ
ใช่ค่ะ ท้าเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูเลขทะเบียนข้างหลังนะคะ แจ้งราคาเลยละกัน ซื้อสดอย่างเดียวนะคะ 188,000 บาทเน็ตเน็ตเลยค่ะ ดูเบาะหลังนะคะ นี่ ยังแน่นอยู่เลย แผงเผิงประตูด้านคงด้านข้างนะคะ เดิมเดิมสนิทเลยค่ะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะ ท้าพิสูจน์เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ได้เลยว่าไมล์แท้ค่ะ
คิดง่ายๆครับ ถ้าไม่แท้ไม่ถ่าย
ใช่
เป็นหลักฐานแล้วครับ คิดง่ายๆครับ
คงไม่ถ่ายให้เห็นแบบนี้แน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
นี่ ดูข้างหลังก่อนเลย
นี่
เคลือบสีรถ
ของศูนย์ยังอยู่เลย
ยังอยู่เลย
และถ่ายเดี๋ยวดูซีนด้วยครับ
ดู ดูจีน
ใจเย็นครับ มันหลายชั้นครับ
ใจเย็นๆนะคะเฮ้ยอย่า
มันหนัก
แป๊บหนึ่งนะคะ
เว้ย ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวระหว่างที่แม่อยู่นี่อยู่นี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 ่
ดู <laughs> ช้อนไปดูเลยค่ะ
นี่มุมช้อน
เห็นไหมคะ สีขาวๆค่ะ
เห็นครับ นั่นละครับ
แสดงว่าไม่เคยโดนทิ่มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลยนะคะ
ไม่มีโดนจิ้มโดนทิ่มโดนกระแทกหาเหตุอะไรทั้งสิ้นค่รับ
ใช ค่ะ ไม่เคยกงไม่เคยแก๊สค่ะ เดี๋ยวปิดข้างหลังก่อน นี่ท้าพิสูจน์เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ได้เลย ว่าไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ เหมือนลูกค้าเดินมาดูรถด้วยตัวเองเลย ซื้อสดเท่านั้นนะคะ 188,000 บาทเน็ตๆเลยค่ะ เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรี ชื่อเต็นท์ว่ารถบ้านโลมาน้อยนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ จะ search ไปก็จะเจอนะคะ พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 099-447-7051 ค่ะ หรือโทร 081-485-0000 นะคะ เป็นเบอร์ของพี่โอนนี่เอง จะโทรหาใครก็ได้นะคะ พร้อมจริงแล้วค่อยโทรมาดีกว่าค่ะ เรามีการไปส่งให้ฟรีนะคะ ส่งฟรีทั่วเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งให้ฟรีนะคะ ถ่ายเลขไมล์ดูได้เลยว่าไมล์แท้จริงไหม
ถ้าไม่แท้เอาตรงๆครับไม่โง่ถ่ายอย่างนี้หรอกครับคิดง่ายๆครับ
หรือ ใช่ค่ะ หรือถ้าใครไม่เชื่อก็เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ก่อนซื้อได้เลย
ใช่
เราท้าพิสูจน์เลย ซื้อสดนะคะ 188,000 บาทเน็ตเน็ตเลยค่ะ ราคานี้เน็ตเน็ตแล้วรถด้วยอายุขนาดนี้สภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายนะ หายากนะ สภาพแบบนี้แล้วมือแรกมือเดียวนะคะ ตรงปกแบบนี้เลยค่ะ บุ๊คเซอร์วิสครบค่ะ
4 นาทีครึ่ง
099-447-7051 ค่ะ หรือโทร 081-485-0000 นะคะ เป็นเบอร์ของพี่โอน เต็นท์ของเรามีตัวตนที่แท้จริงนะคะ ไม่มโนค่ะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ นี่เต็นท์ของเราชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรี พร้อมซื้อจริงแล้วค่อยโทรค่ะ บ๊ายบาย